รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to sea.
กฤษนะทัวร์ยกล้อ ทัวร์อารยสถาปัตย์แนะนำสถานที่ที่มี Friendly Design ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล สัปดาห์นี้พาไปเที่ยวชมสุดยอดพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่ หนึ่งสองเก้า Art Museum ครับ กฤษนะทัวร์ยกล้อวันนี้มาทัวร์สุดยอดหอศิลป์ที่เขาใหญ่กันครับ วันนี้มาเที่ยวชมงานศิลปะมากมายหลายยุคหลายสมัยของศิลปินไทยนะครับ กับคุณกิ๊กเยาวณีนิรันดรครับ สวัสดีครับพี่กิ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กิ๊กนี่สะสมงานศิลปะมาสักกี่สิบปีแล้วเนี่ยครับ
เริ่มทำงานได้ก็ซื้องานศิลปะเลยค่ะ นานมาละค่ะ
อะไรเป็นเหตุแรงบันดาลใจทำให้มาชอบงานศิลปะนี่ครับ
เราไปดูพิพิธภัณฑ์เมืองนอกเราก็คิดว่าศิลปินไทยเราก็เก่งไม่แพ้เลย แต่ว่ายังไม่มีที่ที่มารวมงานของศิลปินไทยดีๆ ใหญ่ๆเลยค่ะ เราคิดว่าเราชีวิตนี้วันหนึ่งเราต้องทำให้ได้ค่ะ ก็คิดว่าที่เขาใหญ่นี่มันน่าน่ามาอยู่จังเลยนะคะ แล้วก็แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ ก็เลยคิดว่าเอาละไหนๆก็อยากจะมาอยู่ที่นี่ละ สร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเลย ทำให้มัน complete เรื่องราวของศิลปะไทยค่ะ ก็เลยทำมา สี่ห้า ปีแล้วค่ะ ก็จะบอกว่าเราให้นักศึกษาศิลปะเนี่ยดูฟรีนะคะ อยากให้เป็นที่ศึกษาให้กับนักศึกษาแล้วก็คนไทยอะค่ะ
โอ้
ก็อยากจะให้เห็นงานของศิลปินไทยนะคะ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ไล่มาถึงยุคนี้ แล้วก็เกิดความภูมิใจว่าศิลปินไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติไหนในโลกนี้
โอ้จะเห็นงานแต่ยุคแรกๆของประเทศไทย
ค่ะ
ในการสร้างสรรค์งานศิลปะสมัยใหม่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เรียกว่า modern ยุค modern ก็คือตั้งแต่จะเห็นตั้งแต่กรมสมเด็จกรมพระนริศมีพระสรลิขิตไล่มาถึงการตั้งศิลปากรเพาะช่างแล้วก็มาถึงศิลปินยุคปัจจุบันค่ะ
ผลงานทั้งหมดกี่ชิ้นนะได้มีการบันทึกที่นับไว้เนี่ยฮะนับไม่ถ้วน
หลาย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 ร้อยชิ้นที่เราแสดงค่ะแต่เราหมุนเวียนเราเราหมุนเวียนเราไม่ได้แสดงทีเดียวทั้งหมดเพราะฉะนั้นมาดูวันนี้อีกเดือนหนึ่งมาดูมันก็มีงานเปลี่ยน
อ๋อนะฮะ โอ้ แสดงว่างานสะงานศิลปะที่คุณกิ๊กสะสมไว้เนี่ยควรจะมีเป็นหมื่นๆชิ้นมั้งผมผมเดานะถึงไหม
ค่ะ ไม่ไม่ไม่หมื่นชิ้นไม่ไม่ไม่หมื่นชิ้นแต่ว่าเราเรามี พอที่จะมาหมุนเวียนค่ะ
อ๋อครับแล้วก็เป็นงานระดับ
ค่ะ
masterpiece นะฮะระดับสุดยอดของสุดยอดของผลงานศิลปินแต่ละท่าน
พยายามให้เป็นอย่างนั้นนะคะพยายามเลือกงานที่คิดว่าเป็นงานที่ได้แสดงตัวตนของศิลปินแต่ละท่านส่วนมากทั้งศิลปินแห่งชาติยุคเก่ายุคใหม่ก็พยายามรวมให้ได้มากที่สุดในที่ที่เดียวนี้ค่ะ
อ่า
เราอยากเริ่มต้นตรงประวัติศาสตร์ศิลป์ของไทยเนี่ยมาจากไหนเริ่มจากตรงไหนนะคะแต่ก่อนนี้งานศิลป์เนี่ยมีแต่เฉพาะในวัดก็จะเป็นรูปแบนๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เรียนอะไรกันจริงจังหรอกจนกระทั่งรัชกาลที่ห้าเนี่ยได้นำมิชชันนารีเข้ามาทำงานต่างๆเช่นพระที่นั่งอนันต์วัดเบญจอย่างเงี้ยกรมพระยานฤทธิ์ก็เลยได้เรียนรู้จาก มิชชันนารีกลุ่มนี้แล้วก็สถาปนิกกลุ่มนี้ interior กลุ่มนี้แล้วก็ท่านก็ได้ปั้นรูปเนี่ยค่ะรูปนี้นะคะอาจจะเป็นนับได้ว่าเป็นรูปปั้นที่ไม่ใช่พระชิ้นแรกของเมืองไทยเลยเมื่อรัชกาลที่ห้าเห็นว่าช่างจากอิตาลีนี่เก่ง ในที่สุดพอมาในสมัยรัชกาลที่หกก็จ้างอาจารย์ศิลป์พีระศรีเข้ามาแล้วแล้วก็ในที่สุดก็มาเปิดศิลปากรอันนี้ก็เป็นรูปปั้นของอาจารย์ศิลป์พีระศรีนะคะที่ปั้นหม่อมเจ้าสาธิตกิจดากรปั้นเก่งมากคือชื่อสมัยก่อนเนี่ยเราปั้นไม่เหมือนวาดรูปก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนที่ไปมีการมีฝรั่งเข้ามาเนี่ยรูปมันจะแบนอย่างนี้ค่ะมันไม่มีมิติทุกอย่างมันจะแบนแบน
อ๋อมันจะเป็นแบนเหมือนจิตรกรรมฝาผนังนี่นะ
มันจะ มันจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังทั้งนั้นเลยมันไม่มีไม่มีการวาดรูปคนจนรอห้าเนี่ยเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่งไปไปไป
อ๋อ โอ้เนี่ยไหม
museum เขามี museum แล้วนะเมืองนอก
อ๋อ
ท่านเอ๊ะทำไมวาดเหมือนนะทำไมทำไมคนอื่นวาดเหมือนนะท่านก็เลยส่งพระสรลักษณ์ลิขิตเนี่ยไปเรียนนั่งเรือไปกับท่านเลยไปประพาส
ที่ยุโรปเลย
ครั้งที่สองท่านเอานั่งเรือไปเรียนที่ฟลอเรนซ์เลย
อ๋อ โอ้โห
เอาไปเรียนเลยกลับมาวาดอย่างเงี้ยเก่งเลยอ่ะใช่
นี่ถือว่าเป็นศิลปินคนแรกของไทยเลยไหมฮะ
เป็นศิลปินคนแรกที่วาดสีน้ำมันบนผ้าใบ วาดหนึ่งเก้าหนึ่งหกอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหร้อยร้อยร้อยกว่าปีมาแล้ว
โทษอันนี้ภาพจริงๆเลยใช่ไหมฮะ
จริงสิคะจริงของของเรานี่ล่ะ
โอ้นี่ <laughs> มันไม่ได้ภาพก๊อปปี้นะ
ของเราที่นี่จริง
แม่ฟังดูน่าจะหายากมากเลยเนี่ย
จริงจริงจริงหมดหายากมากๆค่ะอันนี้กรอบเดิมตั้งแต่สมัยยุคโน้นเลยนะคะ
พร้อมหรือยังที่จะออกไปท่องโลกอีกครั้ง เพราะโลกใบนี้พร้อมแล้วที่จะให้คุณไปสัมผัส ด้วยซูเปอร์แอปของเรา ขอบฟ้าไหนก็ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ปลายทางใดก็เป็นไปได้สำหรับคุณ จะทริปสุดมันเที่ยวผ่อนคลายหรือวันหยุดแสนสนุก ก็มาพร้อมความประหยัดและความคุ้มค่าที่มากขึ้น เที่ยวบิน ที่พัก ร้านอาหาร ช้อปปิ้ง บริการมากมายให้เลือก ทำธุรกรรมได้อย่างสะดวกและปลอดภัยด้วยตนเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่กับใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาเซียนหรือที่ไหน คุณสามารถเปิดประสบการณ์สุดพิเศษได้เต็มที่ ไปกับ Air Asia สุดยอดแอปสำหรับคุณ
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ พิพิธภัณฑ์ศิลปะ หนึ่งสองเก้า ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เป็นแหล่งรวบรวมผลงานศิลปะที่ทรงคุณค่าและหาดูได้ยาก จากคอลเลกชันส่วนตัวของเจ้าแม่หอศิลป์ชื่อดังของเมืองไทย คุณกิ๊กเยาวณีนิรันดร ที่ได้เพียรสะสมงานศิลปะชั้นเยี่ยมของศิลปิน ระดับปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงของไทย มาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปี เพื่อหวังให้คนไทยได้ภาคภูมิใจ ในประวัติศาสตร์ศิลปะของชาติ ซึ่งเปรียบเสมือนจิตวิญญาณของความเป็นไทยจนกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย หนึ่งสองเก้า Art Museum ที่เขาใหญ่ในปัจจุบันครับ
อาจารย์จิตรบัวบุตรถือว่าเป็น Impressionist ที่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทาบ
โอ้โหเนี่ย
เก่งมากวาดสไตล์โมเน่สไตล์สไตล์ฝรั่งเศส
อ่าใช่ใช่มาดูท่านแล้วเหมือนกับโมเน่สุดยอดศิลปินของฝรั่งเศสเลย
เหมือนเลยเพราะว่า เพราะว่าเรียนกับลูกศิษย์ของโมเน่
อ๋อ
อาจารย์จิตเนี่ยได้ทุนไปศึกษาญี่ปุ่นแล้วติดสงครามอยู่ที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นก็จะวาดงานในยุคสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
โอ้ยุคที่ทั่วโลกลำบากอะสงครามเลยนะแต่ท่านยังสวยงามมายัง
อาจารย์ก็ลำบากมาก อาจารย์ก็ลำบากมากบอกว่าจนมากแล้วก็ไม่มีแต่ว่าใจรักก็เอาเงินมาซื้อสีวาดเนี่ยค่ะนี่
อ๋อ อ๋อ
ตั้งแต่หนึ่งเก้าสี่ห้าสงครามโลกครั้งที่สองนะ
โอ้โห
นี่ผ่านมาแบบ
กำลังเรากำลังลงบอมนิวเคลียร์มั้งนะเนี่ย
ใช่มี
อ๋อในญี่ปุ่นด้วยฮะ
นิวเคลียร์ญี่ปุ่นด้วยเลยค่ะเนี่ยอาจารย์วาดน้ำยังแฉะอยู่เลยยังดูแฉะถึงวันนี้ดูสิแบบฝีมือ
อ๋อ โอ้โห
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ติดสงครามกลับไม่ได้หลายปีนะแล้วก็พอบอมลงเนี่ยแกอาศัยเรือที่มารับนักโทษ
อืม อืม
นักโทษ เชลยศึกกลับญี่ปุ่นนะแกอาศัยเรือนั้นกลับมาถึงได้กลับเมืองไทย อันนี้ก็อาจารย์
โอ้นี่อาจารย์เฟื้อใช่ไหมนี่งานสีช็อกใช่ไหมพี่
อาจารย์เฟือค่ะ สีช็อกแล้วก็
นี่รุ่นเก่าเลยเนี่ย
รุ่นเก่ามากค่ะอันนี้อยู่ในหนังสืออยู่ในหนังสือทั้งนั้นเลยเป็นงานในหนังสือเป็นงาน
โอ้นี่เห็นในหนังสือเห็นในหนังสือใช่ใช่ คล้ายๆปิกัสโซมาก่อนนะนะ
ใช่เป็นงานเกรด เอ จริง
เนี่ยนะเป็นบุญตานะ
ๆเราไป
จริงจริงๆไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาศิลปะนะผมว่าคนไทยอ่ะนะจริงๆนะ
คนไทยนี่กิ๊กอยากให้ลงตรงนี้แล้วกิ๊กอยากให้คนไทยมาดูเพื่อจะภูมิใจในความเป็นไทยในความเป็นในในศิลปินของเราไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าแบบของโมเน่ของใครหรอกของเราก็ไม่ได้แพ้แต่ว่าเราไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรจริงๆฝีมือเราไม่แพ้เมืองนอก
เออ เออใช่ อืม ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่
ทวีนันทขว้างเนี่ยมีปัญหาเรื่องปอดแกวาดสีน้ำมันอยู่ได้ช่วงเดียวเพราะฉะนั้นงานสีน้ำมันหายากมากงานนี้เนี่ย
อ๋อ
เคยไปโชว์ญี่ปุ่นฟูกุโอกะมิวเซียมที่หนุนที่ไหนเยอะแยะมากเลยเป็นงานสีน้ำมันชื่อว่าสวนดุสิตวาดสวนสัตว์ดุสิตนะคะ
อันนี้คือตำนานของตำนาน
ตำนานของตำนานแล้วก็
ใช่ไหมทั้งคนวาดและสีที่ใช้
ทั้งคนวาดก็เสียแล้วสีที่ใช้
และสถานที่ไม่มีแล้วย้ายไปแล้วอ๋อ
ใช่ไม่มีแล้ว ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วรูปนี้ครับถือว่าเป็นสุดยอด masterpiece หอศิลป์หนึ่งสองเก้าของคุณกิ๊กเขาเลยอันนี้เป็นสาวงามเขาจะเป็นนางงามในยุคนั้นเลยนะครับที่เป็นเกียรติเป็นแบบให้แก่ท่านศิลปินใหญ่คืออาจารย์จักรพันธ์โปษยกฤษอันนี้คือภาพท่านไหนครับเนี่ยพี่กิ๊กครับที่เป็นแบบโอ้โห
ภาพกิ๊กภาพกิ๊กเองจันวาดให้ให้วาดให้เป็นของขวัญนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดตังค์ค่ะ
แล้วฮะ เพราะว่าภาพอาจารย์จักรพันธ์ในปัจจุบันนี้ก็อย่างที่ทราบในวงการนะหาไม่ได้แล้วแต่ละภาพนี่ก็ห้าล้านสิบล้านที่สำคัญไม่มีคนขายด้วยนะ
ค่ะ ไม่มีคนขายค่ะ
ขายอาจจะแพงมากๆเลยอ่ะแต่อันนี้วาดให้ฟรีเลยเฮ้ยนี่แสดงว่าตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่ากว่า
งั้นพี่กิ๊กต้องชอบงานศิลปะมาตั้งแต่สมัยโอ้วัยรุ่นเลยนะ
ชอบมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะชอบ
เห็นบอกคนทั่วไปในสาวๆนี่นะซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแต่พี่กิ๊ก
ซื้อรูป <laughs> ค่ะ
ซื้อรูปงานศิลปะโอ้โห
มันชอบชอบค่ะ
โอ้โห
อันนี้เป็นงานของ
อันนี้ยอดสุดของสุดยอดเลยใช่ไหมพี่กิ๊กครับ
ในสายตาของเรากับคณะเรานะเราคิดว่าเป็นสุดยอดของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีค่ะเป็นการวาดเวสสันดรชาดกซึ่งเป็นชาติสุดท้ายของพุทธเจ้าสีแดงนี่คือกิเลสตรงกลางคือพุทธเจ้าต้องละทิ้งทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเหลือเพื่อจะขึ้นไปสู่นิพพานถ้าดูให้ดีจะเห็นอันนี้คือชูชกอันนี้คือนางมัทรีเพราะฉะนั้นแบบว่าเรื่องมันจบอยู่ในรูปนี้
อ๋อ
โดยที่สมบูรณ์มากอะค่ะ
มีเสือมีหมูเขี้ยวเล็บเต็มไปหมดเลยนะครับ
เสือสิง เสือเสือไม่ใช่เสือสิงสางเนี่ยกันนางมัทรีไว้ไม่ให้ไปทันที่ทานใหญ่จะไม่สำเร็จท่านกำลังจะยก กัณหาชาลีให้ชูชกก็เลยกันนางมัทรีไว้นางมัทรียกมือขึ้นไหว้ขอทางขอกลับไปหาลูกแต่แต่เขาท่านกันไว้กันไว้ให้ทานสำเร็จก่อนถึงปล่อยนางมัทรีกลับคือคือเรื่องมันครบเรื่องหมดเลยอะค่ะ
อืม โอ้โห แล้วไปได้มายังไงพี่กิ๊กครับ
อันนี้ได้จากการประมูลของธนาคารทหารไทยเอาออกมาเพื่อจะเอาเงินไปทำการกุศลคุณหมอคุณหมอไปนั่งอยู่ประมูลอยู่ด้วยลุ้นว่าแบบว่าพี่พี่
อ๋อช่วยยกป้ายอ๋อเป็นคนจ่ายเงิน
พี่พี่ ช่วยกันจ่ายบอกว่าพี่พี่หนูแบบว่าหนูว่ามันแพงแล้วนะมันขึ้นไปหลายสิบเท่ามากเลยเงินหมดแล้วพี่ช่วยเอาไหมพี่เขาบอกเอานะเดี๋ยวค่อยหาทีหลัง
ตอนนั้นตัวตัวเลขประมูลจบที่เท่าไหร่ฮะกี่ล้านนะ
บอกได้ยี่สิบหกเริ่มสิบ
ยี่สิบหกล้าน
เริ่มห้าหกล้านอ่ะ
ประมาณนั้นนะ
ห้าห้าหกล้านอ่ะ
ตอนนั้น ระดับสุดยอดชั้นนำประเทศไทยนักสะสมมากันเพียบเลยยก
ยก
หกล้านเจ็ดล้านแปดล้านสิบล้าน
เราก็ เราคิดว่าเราคิดว่าเราจะสู้ถึงสิบเฮ้ยพี่หมอเอาเอาอีกนิดอีกนิดไปถึงยี่สิบห้าเราก็
มาถึงยี่สิบห้าล้านเริ่มเริ่มหวั่นไหวแล้ว
มาถึงยี่สิบห้าล้านยังอยู่ที่คุณหมอประเสริฐคิดบอกโอ้โหเรา เราจะสู้เขาไหวยังไงแล้วเขาแบบเขาซื้อได้ไม่อั้นอยู่แล้วเอาว่าเอาอีกครั้งหนึ่ง แล้วไม่รู้ทำไมแกหยุดก็หยุดพอดีเราได้ค่ะ
โอ้โหนี่ที่สุดแล้วก็
ก็ก็เลยมาอยู่ที่นี่ค่ะ
มาอยู่ที่นี่
เตรียมพร้อมพบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ หก รวมสุดยอดสินค้า นวัตกรรม การออกแบบและบริการที่เป็นมิตรสำหรับผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ และผู้ที่ใช้รถเข็น มาพบกันวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม ปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนาครับ ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย ดับเบิลยู เอ Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะ หนึ่งสองเก้า Art Museum เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา นอกจากจะจัดแสดงผลงานศิลปะชั้นบรมครูของศิลปินไทยชื่อดัง ระดับตำนานมากมายแล้ว ยังได้มีการจัดแสดงผลงานศิลปะของอาจารย์ศิลป์พีระศรีผู้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งศิลปะสมัยใหม่ของเมืองไทยด้วยครับ
ห้องนี้เนี่ยเราได้ทำร่วมกับ Thailand Biennale โชว์งานอาจารย์ศิลป์พีระศรีกับลูกศิษย์เป็น drawing อย่างเดียวเลยเป็นเป็นงานที่เขียนด้วยขาวดำ
แล้วที่เป็นของอาจารย์ศิลป์เขียนเองเลยภาพไหนฮะ
ทั้งทั้งหมดทั้งหมดนี่เลยค่ะ
ทั้งแถบทั้งทั้งแถบนี้เลยฮะ
ทั้งแถบเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์เป็นคนแรกที่เขียนทฤษฎีองค์ประกอบเป็นหนังสือ้ศิลปะเล่มแรกของประเทศไทยเอาหนังสือมาเป็นตัวอย่างให้ดูอาจารย์วาดรูปทั้งหมดเนี่ยลงในหนังสืออันนี้
โอ้โห โอ นี่นี่ อืม ก็คืออันนี้ใช่ไหมฮะโอ้โห
ใช่สอนให้รู้ว่าคำว่า symmetry คือเป็นยังไงเพราะว่าอะไรตอนที่อาจารย์เข้ามาเมืองไทยไม่มีการเรียนรู้ไม่มีทฤษฎีที่ที่อิตาลีเขามีทฤษฎีอาจารย์ก็เอาทฤษฎีเนี่ยมาทำเป็นหนังสือแล้วก็วาดรูปประกอบให้
ใช่
และนอกจากงานศิลปะของบรมครูแห่งวงการศิลปะสมัยใหม่ของเมืองไทยแล้วที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะ หนึ่งสองเก้า Art Museum เขาใหญ่ก็ยังได้จัดแสดงผลงานศิลปกรรมร่วมสมัยของบรรดาศิลปินไทยรุ่นใหม่ๆให้ได้ชมกันอย่างจุใจกันไปเลยครับ
อันนี้จะเป็น contemporary เต็มรูปแบบเลยคือ
อ๋อ
ยี่สิบ กว่าไปถึง ห้าสิบกว่า
อันนี้รุ่นใหม่เลยนี่รุ่นใหม่เลย
รุ่นรุ่นรุ่นดังทุกคนแล้วนะดังแล้วนะเป็นรุ่นใหม่ที่ดัง
อ๋อ อนาคตก็จะเป็นศิลปินแห่งชาติก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ทุกภาพนี่พี่กี้ต้องไปเลือกเองกับตัวกับมือเลย
ใช่ค่ะ
เออแล้วจำเป็นนั้นต้องไปเจอศิลปินต้องไปคุยกับนี่ดู
รุ่นใหม่นี่กิ๊กเจอหมดศิลปินมานี่หมดเลย
รู้จักหมดเลย
ศิลปินมาติดตั้งงานเองอะอันนี้ไม่ได้ผีอะไรนะเขาเป็นคนมอญเขาเกิดที่สังขละบุรีเพิ่งได้ใบเป็นคนไทยอ่ะปริญญาโทศิลปากรนี่คนนี้เออ
อ๋อ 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 อืมน่ากลัวพี่นี่ไม่มีใครกล้าไปติดบ้านแน่เลย
เออมันเป็นงานมันเป็นงานที่ต้องดูในมิวเซียมอะค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าเขาพูดถึงแบบว่าการรับพิธีกรรมในทางมอญมาไม่ได้ไม่ได้มีใครตายนะแต่ว่า
อ๋อ
นี่ก็เป็นพ่อเขานี่เป็นคนในหมู่บ้านเขาแต่ต้อง
โอ
ลูกชายจะต้องรับพิธีกรรม
้
อันนี้ surreal ขอขอโชว์รูปนี้อีกรูปหนึ่ง
อ่าอันนี้แบบอะไรนะ
surrealist
ซานบาดอร์ดาลี่นะเนี่ย
ใช่ใช่เลยคนนี้แบบว่าเป็นเหมือนซาวาดอร์ดาลีเมืองไทยเลย
ใช่ใช่
เขาไม่ได้ตามซาวาดอร์ดาลีเพราะมันมีความเป็นมีกลิ่นของเอเชียมีกลิ่นของไทยเยอะมากเขาพูดถึงชีวิตเขาที่สังคมที่มันเอารัดเอาเปรียบอะแบบว่า
อ๋อ
คนนี้ดังมากๆนะคะตายไปนานแล้ว Metropolitan Museum อะเอารูปนี้ไปลงเลยลงในหนังสือสุดยอดมากเป็นเหมือนซาวาดอร์ดาลีเมืองไทยค่ะใช่
เมืองไทยอ๋อแล้วท่านสร้างงานไว้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะไม่เยอะเพราะตายอายุน้อยมากแล้วงานอย่างนี้นะเอาเป็นว่าสมัยก่อนคนก็ไม่เอาเข้าบ้านอีกเนี่ยดูสิ
อ๋อ ก็เหมาะอยู่ที่ที่เขาควรอยู่นะก็คือนี่แหละ
ใช่ พอเอาเข้ามาฝันถึงเขาต้องทำบุญให้เขาเลยนะ
เออ
จริงๆเลยอันนี้คือภาพชื่อว่าเสียงแผดร้องของกาลเวลาคือความลำบากของคนจนอย่างเขาเนี่ยมันถูกเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบเนี่ยแม้กาลเวลามันจะผ่านมาเท่าไหร่ก็มันก็ยังอย่างเงี้ยนี่อันนี้คือผ้าห่อศพนะเนี่ย
เออ อื ม มันเป็นงานสะสมทำหอศิลป์นะนะคุณหมอนะ
การพวกนี้งานแรงพวกนี้มันน่าโชว์ให้เห็นฝีมือคนไทยในอีกรูปแบบหนึ่ง
คงไม่ อ๋อ
มันอยู่ในบ้านไม่ไหวแต่ว่ามันต้องมาอยู่อย่างนี้มันแรงมาก
ใช่ใช่มันแรงมาก แล้วเรื่องอารยสถาปัตย์ครับพี่กิ๊กครับการเข้าถึงได้ของคนทั้งมวลที่นี่เรามีอารยสถาปัตย์รองรับยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะเรามีทางลาดตั้งแต่ข้างหน้าขึ้นมาเลยนะคะเวลาจะขึ้นชั้นต่างๆเราจะมีลิฟต์พิเศษเลยสำหรับมนุษย์ล้อและผู้สูงอายุเราให้ขึ้นลิฟต์
ห้องสุขามีไหมฮะ
ค่ะ ห้องสุขามีค่ะ
โอ้นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ มีค่ะ
โอ้โหงั้นแสดงว่าพร้อมเลย
เราก็เตรียมไว้ให้แล้วต้องการให้ทุกคนทุกอายุทุกรูปแบบมาชมนะคะค่ะก็อย่าลืมมาแวะชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะหนึ่งสองเก้านะคะมาจากกรุงเทพจริงๆประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะใกล้นิดเดียวเดี๋ยวทางด่วนใหม่เสร็จจะยิ่งเร็วนะคะแล้วก็มาช่วยกันดูงานของศิลปินไทยศึกษาศิลปะแล้วก็ภูมิใจในศิลปินไทยด้วยกันนะคะ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.
เตรียมพร้อมพบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ หก รวมสุดยอดสินค้า นวัตกรรม การออกแบบและบริการที่เป็นมิตรสำหรับผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ และผู้ที่ใช้รถเข็น มาพบกันวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม ปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนาครับ ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย ดับเบิล เอ Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ กฤษนะทัวร์ยกล้อวันนี้พามาชมพิพิธภัณฑ์ของสะสมส่วนตัวหุ่นยนต์กันดั้มที่น่าจะมีจำนวนมากที่สุดของเมืองไทยแล้วครับเจ้าของพิพิธภัณฑ์ตัวจริงเสียงจริงนะอดีตเจ้ากรมการแพทย์ทหารบกพลเอกนายแพทย์วิทยาช่อวิเชียรครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
อะไรทำให้คุณหมอมาคลั่งไคล้หลงไหลในหุ่นยนต์กันดั้มเนี่ยฮะ
เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็เราก็ผูกใจรักนะครับ แต่ไม่รู้ว่าว่าเขามีมีทำขาย
อ๋อ
เพิ่งมารู้ตอนก่อนจะเกษียณไม่กี่ปีครับ
แล้วเพิ่งมาค้นพบความสุขที่สุดของชีวิตเมื่อตอนใกล้เกษียณเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เองเอ๊ะเดี๋ยวหุ่นยนต์กันดั้มนี่กำเนิดมันมายังไงคุณหมอครับ
ครับ ครับ ก็ แต่แรกมันเป็นการ์ตูนก่อน
อ๋อก็เด็กเป็นหลักเลยกลุ่มเด็กเป็นหลัก
ใช่ฮะเสร็จแล้วก็เขาก็ผลิตออกมาเป็นของเล่นมาประกอบเองก็ฝึกให้คนของเขาหรือว่าเด็กของเขาในสมัยนั้นเนี่ยได้มาต่ออะไรก็มีความภูมิใจนะครับ
ตัวแรกนี่เป็นตรงไหนแบบไหนมันมีชื่อรุ่นไหมครับ
ฮะก็เป็นยูนิคอร์นกันดั้มฮะตอนนั้นมันออกมาใหม่พอดี
อ๋อ
ครับ
เป็นซีรีส์ใหม่ของเขาเลยนะออกมา
ครับครับ
แล้วยังไงมันมันทำไมถึงติดใจหลงไหลมันครับมันมันมันสนุกตรงไหนฮะ
มันก็ทำแล้วมันก็เพลินแล้วมันภูมิใจนะเวลาเราทำแล้วมันประกอบได้อย่างที่เราต้องการโดยที่ไม่มีการเสียหายเลย
โอ้อันนะวันนี้มาถึงที่พิพิธภัณฑ์กันดั้มคุณหมอทั้งทีเดี๋ยวขอไปล้วงความลับในห้องต่อหุ่นยนต์กันดั้มคุณหมอวิทยานี่จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ
ฮะ ที่เห็นนี่ก็เป็นห้องทำงานส่วนตัวนะครับที่สำหรับประกอบกันดั้มเห็นที่เห็นกล่องวุ่นวายอะไรเยอะๆนี่นะก็จะเป็นไอ้กันดั้มที่เราประกอบแล้วแล้วก็เราไม่มีที่เก็บแล้วก็เลยพับเอาไว้แล้วจัดแยกเป็นประเภทประเภทว่าอันนี้ของใครของใครเพื่อที่จะสะดวกในการค้นหา ที่ที่เป็นเฉพาะของเรานะครับที่ว่าจะ ทำนะฮะกล่องนี่ก็นี่ก็เป็นกล่องที่ ทำมาแล้วนะครับเวลาทำจริงๆเนี่ยตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ใช้เวลาหลายหลายชั่วโมงอยู่ฮะ
พี่หมอถามหน่อยครับว่าแล้วต่อหุ่นยนต์กันดั้มเนี่ย เออมันมันให้อะไรกับชีวิตในวัย เจ็ดสิบวัยหลังเกษียณฮะ
ครับเออเพราะเพราะว่าดีนะสำหรับผมว่าโดยเฉพาะคนที่มีอายุเยอะๆนะครับเกินหกสิบไปแล้วเนี่ย ถ้ามีอะไรมีงานอะไรที่ทำแล้วต้องใช้ความคิดต้องใช้ การเคลื่อนไหวของมือเนี่ยร่วมกับไอ้การที่นึกคิดเนี่ยการต่อกันดั้มเนี่ยเป็นอันหนึ่งนอกจากจะไปเล่นไพ่ ไพ่
นกกระจอกที่เขา
นกกระจอกอะไรอย่างนี้นะครับ
เออเมื่อก่อนเขาฮิตนะคนแก่ไปเล่นไปก็นกกระจอก
ค่ะ ฮะเพื่อเพื่อฝึกสมอง
ทบทวนความจำ
ไม่ให้ไม่ให้เป็นอัลไซเมอร์ง่ายนะครับอันนั้น
อ๋อ
เอาละครับวันนี้ขอขอบคุณพลเอกนายแพทย์วิทยาช่อวิเชียรนะเจ้าพ่อหุ่นยนต์กันดั้มแห่งประเทศไทยขอบคุณมากครับคุณหมอครับ ท่านที่ชอบหุ่นยนต์กันดั้มหรือชอบงานศิลปะร่วมสมัยต้องหาโอกาสไปเที่ยวชมกันให้ได้ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย หนึ่งสองเก้า Art Museum เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาหยุดวันพุธวันเดียวนะครับส่วนนักเรียนหรือนักศึกษาศิลปะรวมถึงมนุษย์ล้อผู้พิการเข้าชมได้ฟรีโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ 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 สี่ หนึ่ง สี่ นะครับผม